สวัสดีค่ะ <laughs> สวัสดีค่ะ วันนี้ยายหล่อนจะมาทำเมนู แกงป่านะคะ เห็นไหมคะ ยายหล่อนไม่ได้ทำให้ดูนะ ตอนตำพริกอ่ะ อันนี้ยายหล่อนจะตำพริกไม่ละเอียดเท่าไหร่นะคะ ใส่ปลาร้าลงไปแล้วนะคะ ใส่ปลาร้าลงไปแล้วนะคะ แกงเห็ดค่ะ แกงเห็ด ใส่บวบฟักทองนะคะ ใบแมงลักนะคะ นี่รอให้น้ำเดือดก่อนเนาะ มาดูกันนะคะ รอให้น้ำเดือดก่อนนะ นะคะ นี่ค่ะ ดูเห็ดก่อนค่ะ ได้เห็ดลมมาค่ะ ได้มาจากตลาดนะคะ เห็ดลมค่ะ ดอกกำลังพอกินเลยนะคะ วันนี้ยาย ขอให้เรียกยายแทนก่อน เรียกแทนยายหล่อนก็ได้นะคะ ยายเฉยๆเนาะ จะได้ฟังดู ดีกว่าเนาะ ยายจะแกงใส่กะละมังนะคะ ได้กะละมังมา ซื้อกะละมังมาใหม่จ้า นะคะ เอาเห็ดลงแล้วนะ เอาเห็ดบดลงแล้วนะคะ นี่ค่ะ เห็ดลงแล้ว อยากกินค่ะ อยากกินมากๆเลย อาหารอีสานนะคะ ขาดไม่ได้ก็คือปลาร้านะคะ น้ำพริกปลาร้า แล้วหล่อนใส่ปลาร้าลงไปแล้วนะคะ ใส่ปลาร้า ใส่ชูรส ใส่น้ำปลาลงไปแล้วค่ะ เกลือนิดนึงนะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวปิดฝาหม้อ เอ้ย ปิดฝาแล้วก็รอให้เดือดแล้วก็เอาเครื่องลงนะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวหล่อนเตรียมไว้แล้วนะคะ บวบหอมค่ะ เป็นบวบหอมแล้วก็ฟักทอง ฟักทองมาจากสกลนะคะ ฟักทองยายปลูกเองค่ะ มาจากสกลนะคะ แล้วก็ผักแมงลักค่ะ เตรียมแมงลักไว้ แล้วก็ยอดฟักทองนะคะ ได้ยอดฟักทองมาจากตลาดค่ะ แล้วก็ผักสะแงะ ยายส่งมาให้ได้หลายวันแล้วค่ะ <laughs> นะคะ <coughs> เดี๋ยวหล่อนเตรียมไว้แล้วนะคะ ตอนนี้หม้อกำลังเดือดนะคะ น้ำกำลังเดือดนะคะ เดือดแล้วค่ะ เดี๋ยวยายจะเอาฟักทองลงนะคะ ฟักทองลงไปแล้วจ้า ฟักทองลงไปแล้วค่ะ เอาฟักทองลงไปก่อนนะคะ เพราะว่า ใส่บวบนะ่ะมันจะสุกก่อน เพราะว่าฟักทองมันนานสุกนะคะ เดี๋ยวใส่บวบทีหลังแล้วก็ผักนะคะ เมื่อกี้ยายเติมน้ำอีกนะคะ กลัวน้ำแต่น้อยค่ะ กลัวไม่พอซดนะคะ แล้วก็เติมปลาร้าอีกนะคะ เมื่อกี้นะคะ ฟักทองใกล้สุกแล้วนะคะ เดี๋ยวยายเอาบวบลงไปแล้วค่ะ บวบลงไปแล้วนะคะ บวบแล้วก็ผักลงไปนะคะ ที่เราเตรียมไว้เนาะ มี ยอดฟักทองนะคะ แล้วก็ต้นหอม แล้วก็ใบแมงลัก แล้วก็ผักสะแงะนะคะ <coughs> วันนี้เสียงยายจะแหบๆหน่อยนะคะ ว่ากิน <laughs> ปลาร้าเข้าจมูกนะคะ <laughs> นี่ค่ะ เสียงก็แก๊กก็แก๊ง วันนี้เป็นวันหยุดพอดีนะคะ วันอาทิตย์เนาะ เป็นวันอะไรอีกเนาะวันนี้ เป็นวัน วาเลนไทน์ใช่ไหมคะ วันหยุด ตรงกับวันอาทิตย์ เป็นวันวาเลนไทน์ วันอะไรเนาะ วันแห่งความรักใช่ไหมคะ <laughs> วันนี้ ยายหล่อน ได้มีเวลามาทำเมนูนี้ให้ดูนะคะ ตรงกับวันวาเลนไทน์ด้วยนะคะ ถ้าใครชอบก็กดไลค์กดแชร์ให้ยายด้วยนะคะ นี่ค่ะ หอมน้ำปลาร้าขึ้นมาแล้วค่ะ ใครอยากกินก็มากินกับยายหล่อนได้นะคะ วันนี้อยู่บ้านจ้า วันนี้ เดี๋ยวรอสุดท้ายก็ใส่ใบแมงลักลงไปนะคะ เดือดแล้วจ้า เดือดสวยแล้วนะคะยายหล่อนชิมดูแล้วนะคะเมื่อกี้ อร่อยมากเลยค่ะ แล้วสุดท้ายนะคะเราก็ใส่ใบแมงลักลงไป ใบแมงลักคือ ภาษาอีสานเรียกว่า ผักอีตู่นะคะ ผักอีตู่นะ นะคะ หอมฟุ้งบ้านเลยค่ะวันนี้ มาเด้อ มาเด้อจ้า มากินกับยายหล่อนเด้อค่ะ คนไหนชอบก็กดไลค์กดแชร์ให้ยายด้วยนะคะ วันนี้คลิปนี้นะคะ ตรงกับวันวาเลนไทน์ด้วยนะคะ ถ้าใครเข้ามาดูก็อย่าลืมกดไลค์ กดรูปหัวใจให้ยายด้วยนะคะ สักหนึ่งดวงคุณยายก็ดีใจแล้วค่ะ นะคะ ขอให้ทุกๆ ท่านมีความสุขมากๆ นะคะ สุขสันต์วันวาเลนไทน์นะคะ วันนี้นะคะ โรคภัยไข้เจ็บขออย่าให้มีนะคะ ขอให้มีความสุขมากๆ จ้า ยายหล่อนไปแล้วค่ะ เตรียมตัวเสิร์ฟได้เลยนะคะ ทานกับข้าวสวย กินกับข้าวสวยข้าวเหนียวก็ได้นะคะ ยายหล่อนสวัสดีค่ะ นะคะ ไปแล้วนะคะ